เอามือแตะที่กล่องนะคะ
คือใจเต้นแบบเต้นๆๆคือกลัวว่าเปิดปุ๊บอะไรมันจะบินออกมาหรือเปล่า
หนึ่ง
ภาวนาในใจขอให้เป็นวัตถุดิบที่เราถนัดเถอะ
เอานะเปิดมาเป็นอะไรต้องลุยแล้วล่ะ
สอง
มันต้องฉีกกรอบฉีกทุกกฎแล้วเอามาผสมแบบยากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สามเปิดค่ะ
โอ้โห มันอะไรกันเนี่ย
นี่มันชีวิตเราชัดๆในเวลานี้คือดำทะมึนไปหมดเลย
วัตถุดิบที่ใช้ทดสอบพวกคุณประกอบไปด้วยไก่ดำไข่เยี่ยวม้าเฉาก๊วยข้าวกล้องสีนิลทรัฟเฟิลมะกอกดำเห็ดหอมสาหร่ายแบล็คเบอร์รี่หมึกดำและดาร์กช็อกโกแลต
คือของทุกอย่างเอาไปไหว้ราหูได้ไงแต่เอามาทำอาหารรวมกันคือเราจะทำอะไรอ่ะ
คือมันมีบางอย่างที่ดูไม่เข้ากันเลย
ยากตรงที่ว่าจะ create ยังไงให้ใช้ทุกอย่างได้แล้วเราออกมารสชาติดีแล้วมันเข้ากัน
สงสัยไหมครับว่าวัตถุดิบในกล่อง ถึงเป็นสีดำทั้งหมด อย่างที่ผมบอกครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน MasterChef Kitchen เพราะว่าไม่ใช่แค่วัตถุดิบในกล่องเท่านั้นที่เป็นสีดำทุกคนลองเปิดลิ้นชักดูสิครับ
ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเหรอครับ
โอ้ ชี้หายละ
จะเล่นอะไรจะแกงอะไรกันอีกแล้วอะ
สีดำเลยเหรอเฮ้ยลางมันไม่ดีแล้วล่ะ
นี่คือการแข่งขันในรอบ Black Box
บอกตรงๆก็งงนะอะไรคือ Black Box
นั่นหมายความว่าในรอบนี้จะต้องมีคนออกจากการแข่งขัน
Mystery Box ปกติไม่มีคนออก
โจทย์แรกยังขนาดนี้แล้วโจทย์ต่อไปจะขนาดไหน
เชิญทุกคนเปลี่ยนผ้ากันเปื้อนครับ
ก็คือก้าวขาข้างหนึ่งออกจาก kitchen แล้วค่ะ
วันสุดท้ายของเราหรือเปล่าเราต้องออกจากที่นี่แล้วหรือเปล่า
สำหรับรายการนี้ผ้ากันเปื้อนสีไหนก็ผมว่าไม่มีประโยชน์อะสีไหนก็ออกได้สีส้มสีขาวสีดำจัดมา
ในรอบ Black Box นี้พวกคุณยังต้องต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายเพราะว่าในรอบนี้จะต้องมีคนออกจากการแข่งขันถึง ห้าคนด้วยกัน
ห้าคนมันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ
ห้าคนคือมันคือหนึ่งในสี่
โผล่มาแบบเป็นตัวจริง อี พี แรกปุ๊บแล้วออกเลยห้าคนใจร้ายอยู่นะ
มันไม่ใช่แค่ black box อะครับผมมองว่ามันเป็น black hole เลยแหละ
จะเป็นที่น่าเสียดายมากนะคะถ้าคุณจะต้องเป็นหนึ่งในห้าคนที่จะต้องเสียผ้ากันเปื้อนตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาใน MasterChef Kitchen
เริ่มกลัวแล้วนะครับจะว่าจะรอดไม่รอด
เราทำได้ครับยังไงเราก็รอดครับ
จะเลี้ยวซ้ายดีไหมจะเลี้ยวขวาดีไหมก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆเลยไม่ใส่เกียร์ถอยแน่นอน
พวกคุณมีเวลา หกสิบ นาที ในการทำอาหารจานนี้นะคะโดยที่เราได้เตรียมวัตถุดิบเสริมอย่างจำกัดเอาไว้ให้คุณที่ใต้ station แล้วพวกคุณพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อป้องกันผ้ากันเปื้อนของตัวเองหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
พอเริ่มปุ๊บอึ้งค่ะทำอะไรไม่รู้ค่ะ
มันมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันดำหมดเลยอ่ะ
ตอนนั้นก็สติก็ยังล่องลอยอยู่ครับ
เป็นครั้งแรกเลยที่ใช้ความคิดนานมากเพราะว่าสมองเราไม่ไม่แล่นเลย
ไม่
โอ้อะไรเนี่ยไปไว้ไหนเนี่ยไปไว้ไหนเนี่ย
ทุกคน มาเที่ยวเล่นกันหรือยังไงคะนี่คือการแข่งขัน MasterChef นะและวันนี้ต้องมีคนออกถึงห้าคน จะมาอ้อยอิงอะไรกันอยู่
Haley Konya, H group.